สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมเอ็มวัยรุ่น Honda ครับสำหรับวันนี้ผมมี รถยนต์ Honda City ปี 2008 เครื่อง 1.5 ZX DIS เกียร์ออโต้มาให้เพื่อนรับชมอีกหนึ่งคันครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ชอบรถที่วิ่งไม่น้อยๆนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งเพียง 150,000 กิโลเท่านั้นครับ มาครับ เดี๋ยวผมพามาชมรอบๆคันกันครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ สันเหลี่ยมตรงเป๊ะครับ นี่ครับด้านหลัง Honda City ปี 2008 นะครับ IDS เครื่อง 1.5 ครับ รถข้าราชการท่านหนึ่งนะครับ ยศนายพันครับ ท่านดูแลรักษารถดีมากครับกว่าผมจะได้มาได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับคันนี้ ต้องยอมรับว่าคันนี้สวยจริง ๆ ครับ มาครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในกันครับ ภายในสภาพ 100% เลยนะครับ รถวิ่งน้อยๆก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามมากครับคอนโซลครับ ฟิล์มรอบคันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ฟิล์มรอบคันเป็นของแบรนด์ 3M นะครับ ของแบรนด์ 3M ครับ ครับ สภาพภายใน มาครับ เดี๋ยวผมมาลองสตาร์ทรถกันให้ดูครับ นี่ครับ เลขไมล์ 156,000 กิโลครับ รถมีประวัติการเข้าศูนย์ครบนะครับ สำหรับใครที่ชอบรถที่มีสตอรี่ดีๆ มีการดูแลรักษาดีๆนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ นี่ครับประวัติการเข้าศูนย์ครบ ประทับตาศูนย์ ระยะทางที่ใช้ 110,000 กิโลครับ นี่ครับ พันเอกชาตรีบัวรักษาครับ ยศนายพันครับ ท่านดูแลรักษารถดีมากครับ แอร์เย็นมีเพลงฟังครับ รถคันนี้ มีระบบ เตือนกล้องถอยหลังด้วยนะครับ มา เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันครับ สภาพภายใน 100% นะ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ รถวิ่งเพียง 150,000 กิโลเท่านั้นครับ ตัวปีกด้านหลังตัวนี้เป็น มีสีร่อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะส่งเข้าอู่สีให้เขาซ่อมให้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งจากตัวรถมาจากโรงงานนะ ไม่เกี่ยวกับบอดี้ครับ สีมันเลย ร่อนก่อน เพราะว่าชิ้นงานเขาจะ ไม่เหมือนกับตัวรถนะ ตัวนี้เป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นเหล็ก ครับ นี่ครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ มีกล้องถอยหลัง มีระบบกันเตือน ใช้งานได้หมด ยางปี 21 แล้วก็ ภาษีปี 68 ครับ ปี 68 นี่นะ ภาษีปี 68 ประวัติการเข้าศูนย์ครบครับ สวยงามมากครับคันนี้เหลี่ยมสันชัดเจนครับ สำหรับใครที่หารถให้เมียให้ลูกให้หลานใช้นะครับแล้วคำนึงถึงความปลอดภัยครับรถคันนี้ครับ Honda City ปี 2008 ครับ เขาจะมี Airbag มาให้ครับ 2 ลูก มีตัว ทางด้านนี้ครับ 1 ลูกแล้วก็ ตัวคอนโซลด้านนี้ 1ซ้าย ฝั่งซ้ายครับยังไม่ผ่านการจุดครับสามารถใช้งานได้เมื่อท่านเกิดอุบัติเหตุระบบ Airbag จะทำงานครับ 2 ตัวนี้ครับปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ ถามมาว่า Honda City วิ่งกี่กิโลลิตรครับ ทางศูนย์ Honda เขาเคลมไว้ที่ 16-17 กิโลลิตรครับ ออกต่างจังหวัดได้ถึง 19-20 ครับ ในเมือง 16-17 ถึงกิโลลิตรครับ สำหรับตอนนี้ก็รถ น้ำมันค่อนข้างแพงนิดนึงครับ รถคันนี้สามารถเติมได้ทั้งแก๊สโซฮอล์91 95 และ E20 ก็เติมได้ครับ E20 ตอนนี้ลิตรละ30 กว่าบาทครับ ก็ถือว่า ยังเล่นได้อยู่ครับ มาครับเดี๋ยวผมพาไปลองขับกันเนาะ สภาพภายในถือว่ากิ๊บมากคันนี้ แต่ช่วงล่างมีเก็บงานอยู่บ้างนะครับ มีเสียงดังบ้างเล็กน้อยครับเวลาเลี้ยวครับ ลูกค้าที่สนใจก็ซื้อไป ก็อยากไปซ่อมอยากไปแซมอะไรก็จัดกันไปได้เลยครับอะไหล่ Honda City ค่อนข้างถูกนะถูกมากครับ <coughs> ถูกกว่ารุ่นอื่นๆเยอะครับหลักร้อยครับ บาง FC บางท่านถามผมมาว่า แล้วทำไมไม่ซ่อมไปให้เสร็จเลยครับก็ รถอ่ะผมจะขายตามสภาพครับแต่ว่าผมจะคัด รถที่ว่าไม่เคยมีปัญหาเครื่องเกียร์หรือว่าชนหนักครับหลักๆครับเพราะว่าถ้าผม เก็บซ่อมให้ท่านลูกค้าหมดราคามันก็จะไปสูงพอสมควรครับมันก็ ผมขอขายให้สำหรับคนที่มีงบจำกัดดีกว่าครับแล้วก็ อยากไปซ่อมอยากไปแซมอะไรก็จัดกันไปเลยครับตามใจชอบ หลักๆผมจะดูเครื่องเกียร์ให้ผ่านรถไม่เคยชนหนักอะครับ แต่รถคันนี้ก็วิ่ง 156,000 กิโลครับ ประวัติการเข้าศูนย์ครบครับ โทรเช็คก่อนได้ครับ ป้ายทะเบียนไปเช็คตามศูนย์ก่อนได้ครับ สภาพภายในดูแลดีมากครับ รถนายพัน ฝ่าจะขอซื้อท่านมาได้นี่ ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ <laughs> สวยจนอยากเก็บไปใช้เองครับ คันนี้ สภาพภายใน 100% ครับ สี 80 ช่วงล่างมีเก็บนิดหน่อยครับ คันนี้ผมขายอยู่ในราคา 90,000 บาทถ้วนนะครับ 90,000 บาท อย่าต่อรองกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บสีด้านหลังให้เนาะ เพราะว่าได้มาค่อนข้างสูงเหมือนกัน รถมัน เขาเรียกรถมันมีสตอรี่ครับ เจ้าของเขาดูแลดี รถปี 2008 ครับ ขาย 90,000 บาทครับ เข้าไฟแนนซ์ได้แสนต้นๆครับ เข้าไฟแนนซ์ได้แสนต้นๆ รถไม่เคยติดแก๊สครับ เครื่องเดิม เกียร์เดิมครับ อัตราการเร่ง top speed ดีมากครับ ประหยัดนะ ประหยัดนะ เครื่องตัวนี้ประหยัด เพราะว่าวันก่อนผมไปปทุมธานีวิ่งจากสมุทรปราการไปเติมไป500อะครับ จากหมดถังก็จะเหลือประมาณนี้ครับ วิ่งสบายๆ แอร์เย็น กระจกใช้ได้4บานครับ ขับส่งได้ครับ มีค่าน้ำมันนิดหน่อยครับ ตามระยะทางครับ เนาะ แต่ท่านใดที่ให้ผมขับไปส่งผมรับประกันได้เลยว่าเห็นรถจริงแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ รถสภาพโอเคมากเลยคันนี้ครับ ปี 2008 ด้วยครับ ปี 2008 ก็ ตกประมาณสัก รถ 15 ปีครับ รถ 15 ปีวิ่ง 150,000 กิโลนี่น้อยมากครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเบอร์ผมได้เลยครับ 0958209394 ครับ รถจอดสมุทรปราการครับ ผมขายเงินสดนะ ถ้าท่านใดไม่มีเงินก็ยืมเพื่อนยืมพี่มาก่อนก็ได้ แต่แล้วก็ ไปโอนรถเปลี่ยนชื่อ ให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ค่อยเอารถไปเข้าไฟแนนซ์นะ เข้าได้แสนกว่าบาทเนาะ ผมขาย 90,000 ขาย 90,000 แต่ว่าท่านต้องโอนเปลี่ยนชื่อแล้วท่านต้องครอบครอง รถ ให้ได้ 30 วันก่อนนะ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ชอบรถ story ดีๆอย่างนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบ การสนทนาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ครับสวัสดีครับ